เลียบทางด่วนคันนายาวรามอินทราติดกับมัน แต่ทำไมเราพูดถึงคลองเตยปุ๊บ ทุกคนมีภาพอะไรบางอย่าง แล้วคิดดูว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่แบบนั้น แล้วทุกคนมองเราแบบนั้นตลอดเวลา แค่พูดคำเดียวว่าแบบฉันมาจากคลองเตยภาพแบบ มามโหฬารแล้วอะ และการอยู่ในพื้นที่แบบนั้นมันส่งผลกับเขายังไง มันมันจะรุนแรงกับเขาขนาดไหนกับสิ่งที่ทุกคนบอกเขาว่านี่คือสิ่งที่คุณเป็น จริงๆโตเกิดและโตที่คลองเตยเนาะแต่อิมไม่ได้เรียนที่คลองเตย เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ย้ายมาแล้ว จริงๆก็เป็นคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะที่เขาเขาใช้ประโยคว่าเขาไม่สามารถให้ลูกอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมได้อะไรเงี้ยก็เลยได้ไปอยู่โรงเรียนที่ค่อนข้างดี เป็นโรงเรียนคริสต์ประมาณนี้ไปกับพี่ชาย แล้วโชคดีด้วยที่พี่ชายอิมแบบเป็น น่าจะเรียกว่าเป็นคนมันจะมีคนบางประเภทที่น่าจะเรียนฉลาดโดยกำเนิดอะไรเงี้ยมั้งคะแบบตั้งแต่อนุบาลก็ได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยคือยังไม่ถูกบ่มเพาะอะไรเลยก็ได้ที่หนึ่งแล้วอะไรเงี้ยจริงๆตอนนั้นก็มีความแบบเปรียบเทียบตัวเองอยู่ตลอดว่าเหมือนเรารู้ว่าเราจะต้องถูกเรียกด้วยความที่แบบเป็นนามสกุลเดียวกับพี่ แต่เราก็จะมีความรู้สึกว่าแบบแต่ฉันไม่ได้เก่งเท่าพี่อะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกเนี้ยอยู่ในใจตลอดเวลา แต่ว่าพอเนี่ยไปอยู่ปปสองปสามเจอครูคนหนึ่งที่ยังไงก็ไม่รู้เขา ไม่รู้ว่าเขาเชื่อในเราหรือว่าเขาเป็น nature ของครูของเขาแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะชอบผลักถามคำถามเราบางอย่างให้เราแบบชวนให้เราตอบในคลาสตลอดเวลาคือจะชอบจิ้มเราเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เขาชื่อครูสิริมาตอนนี้ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนเนาะ อยากจะบอกครูสิริมาหรือใครก็ตามแบบ ครูสิริมาเนี่ยมีบทบาทระยะยาวกับชีวิตคนคนหนึ่งมากปสามมันไอ้อังกฤษเสริมมันจะมีเหมือนหนังสืออ่านนอกเวลาอะไรเงี้ยแล้วเขาจะชอบเนี่ยถามคำแบบอะไรแบบอยู่ในนั้นอะภาษาเออคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยต่อให้เราตอบจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งอะเหมือนเราตอบผิดอะ เขาพูดว่า nice try เฮ้ย พยายามได้ดีนะคือไม่ได้บอกว่าแบบมันผิดอะแล้วเราว่าคำนั้นมันเป็นนัยสำคัญมากคือเด็กคนหนึ่งเด็กมันมีความ เปราะบางของเด็กเนาะที่ถ้าบอกว่าผิด อิมว่าครั้งต่อไปไม่กล้ายกมือเลยนะแล้วพอสิ้นสุดของปสามอะจำได้ว่ามันเป็นเลขแบบเลขหนึ่งครั้งแรกในชีวิตแบบสิบเจ็ดหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วหลังจากนั้นมาคือเลยเชื่อว่าแบบฉันแบบอยู่เลขประมาณเลขหนึ่งอะไรแบบนี้ได้ถ้าคิดว่ามองย้อนกลับไปคิดว่าสิ่งที่คนรอบข้างบอกว่าเราเป็นยังไงหรือเราเริ่มเห็นตัวเองว่าเราทำอะไรได้มากขึ้นอะมันส่งผลกับเราเยอะมากว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้วะ พ่อเนี่ยชอบพากลับไปคลองเตยแล้วมันมีเพื่อนที่เราเคยแบบแฮงเอาท์ด้วยพอเราแบบเฮ้ยตอนนี้เขาไปไหนแล้วก็มีทั้งเสียงที่บอกว่าไปบางคนมีลูกแล้วมีบางคนบอกว่าถูกจับเพราะคดียาเสพติดหัวนี่แวบขึ้นมาเลยว่าจริงๆถ้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะมีความเป็นไปได้สูงมากที่เส้นทางเราก็จะเป็นแบบนั้นเพียงแค่เราเป็นคนที่ถูกดึงออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ดันไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบบังเอิญเจอครูปสามที่มันฝังให้เชื่อว่าคุณทำได้คุณทำได้คุณทำได้คุณแบบ เออมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย มันคือแบบ external factor มาก ๆ ในการที่ทำให้เราเชื่อแบบนั้น ครั้งหนึ่งเราก็เป็นผู้โชคดีในการได้รับโอกาสมาเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าตอนนี้มันได้แล้วอะมันถึงหน้าที่เราแล้วหรือเปล่าที่ต้องทำอะไรบางอย่างคำว่า impact หรืออะไรพวกเนี้ยใช้เวลาจริง ๆ แล้วก็อย่าไปมองแค่แบบ big impact social impact ในเชิงสังคมอย่างเดียว จริง ๆ การที่เรา กระตุ้นคนรอบข้างเราหนึ่งคน ทีมงานหนึ่งคน น้องที่บ้านลูกพี่ลูกน้อง หรือใครก็ตามที่เราได้พบหนึ่งคนทำให้เขาเชื่อสุดใจเลยว่าเฮ้ยเขาทำได้ เราว่านั้นก็โคตร impact ไม่ต่างจากที่แบบครูป .สาม เคยพูดประโยคนั้นกับเรา นี่อยากจะสงสารกับใครก็ตามที่ไม่ว่าจะคลองเตยหรือในพื้นที่ใดว่าคนอื่นจะพูดยังไงก็ช่างเขาเหอะ กลับมาที่ตัวเองว่าเรารู้อะว่าเราเป็นอะไรได้มากกว่านี้ ไม่ต้องรอครูคนนั้นก็ได้อะบอกตัวเอง เพราะว่าขึ้นอยู่กับเราล้วนๆเลย อืม